โอเคมาคือตอนนี้ผมก็ไปเคลียร์ทุกเกาะ 100% แล้วเห็นไหมเนี่ย โอ้ 100% แล้วเหลือเกาะสุดท้ายอะคือ ตอนแรกผมกะว่าจะแบบ เก็บ achievement ให้ครบทุกอันแต่คือมันต้องตกปลาแล้วคือตกปลาแบบตกยากมากอะ คือ <sighs> ตกยากอะแล้วก็นานมากก็เลยขี้เกียจทำแล้วเราไป เกาะสุดท้ายกันดีกว่าอาคาเดีย ไปเราไปเกาะสุดท้ายกัน จริงๆแล้วอยากจะขิงมากเลยว่าผม กดตั๋วทองได้บีบีนะ กดใบเดียวอะนะแต่เมื่อ2 วันก่อนก็เหมาตู้อะไม่ได้เฮียอะไรเลย <laughs> คือที่ไม่ได้ตกปลาไม่ใช่เพราะว่าอะไรนะเพราะว่า <laughs> ต้องไปปั่นอีเวนต์เฟส เลยขี้เกียจตกปลาแล้วอ่ะ เล่นให้มันจบๆดีกว่า สำหรับคนที่อยากเก็บ achievement ให้ครบก็ไม่อยากก็ เอาเบ็ดมาแล้วก็นั่งตกไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ปลาครบ ทุกตัว ในคอลเลกชันนะ เอาว่า เรา เดินทางไกลจังเลย วาร์ปดีกว่า ถึงแล้ว yeah
Bound by blood. That's what the old archives tell about the living fortresses and their pilots. Machines created to protect the kingdom of Arcadia became its worst nightmare. After Mesmeroth shred the world to pieces, corrupted living fortresses made sure nothing would rise from the ashes. People survived, even men with my bloodline. The living fortress Oceanhorn can trace my blood, as I am a descendant of that ancient pilot who used to operate Oceanhorn. Somewhere there, beyond those impenetrable walls of White City, rests Oceanhorn, surrounded by thousands of withering bones of ancient Arcadians. Kingdom cannot be rebuilt until that monster is destroyed.
เฮ้ยตีไม่โดน <laughs> เอ้า เอ้ย แล้วไปไงล่ะเนี่ยทีเนี้ย อ้าว ตกน้ำตายไปเนี่ย หาชิปละ อ้าว อ้าว โอ้โห เป็น อ้าว กลับยังไงล่ะทีนี้ เป็น bloodstone ที่ แลกมาด้วยเลือดสินะ ชิปละ ผมจะกลับขึ้นไปยังไง ตายละ ระเบิดอะ เอ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้ คือตอนนี้ achievement ที่ยังทำไม่เสร็จอะ เหลือแค่2อันนี้ แล้วก็ เลเวลตัน ทำให้เลเวลตัน แล้วก็ ตกปลา เดี๋ยวผมขอกลับไปอ่านตรงโน้นแป๊บ อ่าฮ่าฮ่าฮ่า White City เมืองหลวงของอาคาเดีย นครสีขาว ไม้นี่พังแน่ๆเลย ไม่พังเว้ย เปิดหีบ โอ้ยลูกธนู เฮ้ย ตรงนั้นมี bloodstone เก็บก่อน จริงๆ bloodstone มันก็ไม่จำเป็นอะไรแล้ว เพราะว่า ผมเอา bloodstone ไปแลกไอ้พวกนี้แล้ว ไอ้ spell อันสุดท้ายอะ เห็นไหม อ๋อ ผมขาด achievement เก็บ bloodstone ทั้งหมดด้วยนี่หว่า แต่ไม่เป็นไรเนี่ย ครบหมดแล้ว คลุย อ๋อ แล้วตรงนี้มันลงไปทำอะไรได้ อยากรู้ว่าเวลตันเท่าไหร่ น่าจะตัน15นะ เปิดกล่อง เฟือง <laughs> ใช้รองเท้าเดี๋ยวรองเท้านี่แหละ เฟี้ยวสุด ไอเทมโหด โหดมาก เพราะทำให้วิ่งเร็ว โล่งจังอะไม่มีอะไรโผล่มาเลย ชิบหายละ นั่นพ่อนี่ พ่อ ใช่ปะเนี่ย
Kid, you came.
อ้าวไอ้หนูมาแล้วเหรอ
My plan did not work out.
เหมือนแผนของฉัน มันจะไม่สำเร็จสินะ
All of a sudden it changed and I could not control it anymore,
บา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 ไม่ สามารถควบคุม
but I was able to cut it loose from the power grid.
ได้อีกแล้วนะ ปกติผมไม่ แปลซับนี่หว่า
Cannot repair itself now.
ช่างมัน
Listen, when Oceanhorn wakes up,
ฟัง นะ oceanhorn มัน ตื่นแล้วอ่ะเรา
it will try to fry you with its death ray.
ต้อง
Make sure you are prepared. You are a tough kid, and you have your mother's strength.
แม่เราเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
Light inside you that makes you go one step further. Something I never had. When this is all over, we should visit her grave and tell her all about your adventures.
อ่า ฮะ โอเค
No, it's moving again. Run, kid! Just leave me and save yourself!
ทิ้งพ่อไว้เราหนีไปซะ เอาละเจอ oceanhorn ละเดี๋ยว คือเมื่อกี้ พ่อเราบอกว่า ถ้าไอเรื่องทุกอย่างนี้มันจบแล้วให้เราไปที่สุสานแล้วก็ไป หาแม่แล้วก็เล่าเกี่ยวกับการผจญภัยของเราแล้วก็พอ oceanhorn มันตื่นขึ้นมาก็บอกว่าเอ้ยหนีไปเถอะปล่อยไว้เองเดี๋ยวป๋าจัดการเองอะไรเงี้ยล้อเล่นโอ้ย เวน <laughs> ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่หว่า โอ้ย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 ขอโทษยากแล้วยากแล้วลูกพี่ยากแล้วครับขอโทษครับ เฮ้ยอยากได้เลือดอ่ะไม่มีเลือดหรอ เฮ้ยมันติดได้อย่างนี้เลยเหรอโอเคได้ถ้ามันทะลุกำแพงอย่างนี้นะ เฮ้ยเราต้องด้านนี้ปะ ต้องหันด้านไหนวะ กลางไว้ก่อนเลยอะยิงมา เอ้ยเอานี่เข้าไป ด้วยแรงโน้มถ่วง ตีไม่ได้ ตีไม่ได้ เวทหัวใจดีวะ ไปเวทที่โคตรโกง เดินเดิน สู้ไม่ยากนี่หว่า โอ้ยผิดทางผิดทาง ต้องไปทางซ้าย มายิงมา แล้วโล่หายไปไหนอะเนี่ย อ้าชิปละชิปละตีได้ปะตีขามันได้ปะ <laughs> ไม่ต้องรอหรอกเลเซอร์มึงอะ มันยังไงฮะ อ๋ออ๋อขาหลังขาหลัง ขาหลังเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ระเบิดไปแดก นี่เอาระเบิดไปแดก ตีนี่ไงหวดเข้าไป หวดเข้าไปหวดเข้าไป หวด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  ปั่น คุยทำอะไรได้วะ โอเคคุยไร้ประโยชน์ ไปเร็ว ตีตีโอเค มา เวทหัวใจก่อน กัน ไปเร็วตีตี โอเค หวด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  ปั่น เอ้ยเก็บจะเก็บระเบิด หิวเลือดก่อน ยกโล่ ไปตีตี สวย ยกโล่โอ้ แม่งเอ้ย หัวร้อนแล้วนะ ระเบิดไปแดกไม่โดนเอ้ากูตายธนูยิงไม่ได้เหรอโอ้ชิบหายเอ้ย อ่ะยิงมา เออก็แค่เนี้ย ตี ดับเปล่า เอานี่ไปอีกทีหนึ่งระเบิด ปั่นตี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  ดับ เอาโล่มา ใส่ขามันสวย สวย ยกโล่ต่อ ระเบิดปลาอัดแม่ง เอาไหไปกิน ตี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  เดี๋ยวมันจะยิงเลเซอร์อีกเอามา โอเค ตีตีตีสวย ก็ยกโล่ไว้ ก็เตรียมระเบิด ตีโอเค เวทหัวใจก่อน หวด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  โล่ กัน เอาวิ่งไปแล้ว ตีตี แล้วก็โล่อีก สู้ไม่เห็นยากเลยบอสเนี่ย เอาจริงคือตายไปแล้วรอบ <laughs> เออเพราะผมพลาดเองแหละผมโดนระเบิดตกใส่หัวตายไม่ใช่ระเบิดมันนะระเบิดตัวเอง โอ้ easy ทำไรอ่ะคุยเหรอ อ๋อ อาจารย์ เอานะ ไปไหนแล้ว What happened อ่ะ บุ๊กมี2หลอดแล้วเนี่ย ชิบหายแล้วอีเวน เดี๋ยว อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งยิงอะไรมานะ อ๋อหอยิงระเบิดมา
I am its master now.
อ๋อข้าคือเจ้านายของมันแล้ว ทำอะไรได้วะเนี่ย ไม่รู้ตีไว้ก่อน อ๋ออย่างนี้นี่เอง อ๋ออ๋อลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ขอโทษใจเย็นลูกพี่ ลูกพี่ใจเย็นนะลูกพี่ คุยทำอะไรได้
It's no use.
อ๋อใช้ไม่ได้ผลเหรอได้ดิถ้ามันใช้ไม่ได้ผลก็ เอาระเบิดไปแดก เอาระเบิดไปแดก นี่ไง ได้ผลปะล่ะ
Taking control.
อ๋อข้าควบคุมมันไว้หมดแล้วข้าควบคุมมันไว้แล้วงั้นเหรอ ควบคุม oceanhorn ไว้แล้วเหรอก็เดินมา เดินมา ก็เดินมา เดินมา นี่เอาไปแจกระเบิด1ลูกระเบิด2ลูก ระเบิด3ระเบิด4ลูกไปดิ
Taking control.
หวดหวด มา oceanhorn มันคือกุ้งป่ะวะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกด อ๋อโดนสายฟ้าตัวเอง เดี๋ยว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 ใจเย็นลูกพี่ลูกพี่ใจเย็น เดี๋ยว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  ตีตีตีจุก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 ตีไกลตีไกลหลบหลบ หลบตีไกลตีไกลตีไกลหลบหลบหลบ ตีไกลตีไกลโอ้ stamina หมดเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งก่อน เก็บของเก็บของ อยากได้อะไรได้ระเบิดอยากได้ระเบิดไม่มีระเบิดหรอ หมาก็วิ่งมาสิ Oceanhorn อะวิ่งมาวิ่งมา วิ่งมามา หนึ่งสอง สามโลกเฮ้ยเดินเดินติดเดินติดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง
I'm taking control. No! No, it's not possible.
โอ้โหไม่นะมัน เป็นไปไม่ได้ไม่มีใครที่สามารถควบคุมมันได้เป็นไงล่ะมันเจอขลุ่ยเรียกงูเข้าไป
Nobody else should be able to control it. No!
ไม่นะ เป็นบอสที่ดูแบบ ไม่มี power ไม่มีความว้าวอะไรในการสู้เลย แต่ก็เอาเถอะ หนก มีหมวกพ่อบินมา จบแล้วเหรอ เอ้า เฮ้ย อ้าว พ่อโผล่มาได้ไงวะ อ้าวงง กี้มาแต่หมวก เอ้ยอย่าบอกนะว่านี่พ่อเป็น นักมายากลระเบิดเกินเกินพนันนานชาติยานเกินพลอยู่แบบนี้นายง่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 าย ลงได้ แต่ความว่างเปล่าไม่ใช่
Now I begin to understand. When Mesmeroth cursed the sacred emblems, the balance of the world was disturbed and it had a severe effect on living fortresses. Without the guidance of the emblems, they lost their sense of purpose. When your mother brought the emblem of sun back to this world, some part of Oceanhorn woke up.
เมื่อแม่ของนายนะเอา Emblem of Sun มาที่โลก นี้
Suddenly it had a direction.
บางส่วนของ Oceanhorn ก็ได้ตื่นขึ้น
It desperately started to seek the right pilot,
จะแปลทำไมวะ
a descendant of the knight's bloodline. Only the most noble among knights were chosen to be pilots of living fortresses. Those were our ancestors who operated these war machines. All that Arcadians ever wanted was to secure peace, but sometimes desperately clinging onto doing good can be an act of evil. It was forbidden to combine technology, magic, and blood in Arcadia. But Archimedes was willing to cross that border by creating living fortresses when the existence of Arcadia was threatened.
He was not the first one to succeed in these dark arts. Mesmeroth turned himself immortal by doing the same thing.
อื
He sacrificed his body by casting a dark magic that bound his soul into a machine.
ม
Well, it's all over now. The sins of our ancestors have been purified and the power of the emblems have been restored. It's time to rebuild the world, kid.
อ่า จบแล้ว ก็สรุปได้สั้นๆคือ <laughs> คือแม่ของเราเนี่ยเอา Emblem of Sun มาจากเกาะแห่งท้องฟ้าลงมาที่พื้นโลก คืออาณาจักรอาเคเดียเนี่ยแหละ แล้วก็ เหมือนแบบ Oceanhorn มันก็ได้ตื่นขึ้นเพราะ Emblem of Sun อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องออกมาตามหา Emblem ทั้งหมดเพื่อเอาไปสู้กับ Oceanhorn ซึ่งพอสู้เสร็จแล้วพ่อเราก็จะเล่าเกี่ยวกับอดีตต่างๆนานาว่า จริงๆแล้วในอดีตเนี่ยวิทยาการอะไรพวกเนี้ยมันแบบ ก้าวล้ำมากจนมันทำลายตัวเอง <laughs> พอผู้คนหลงผิดก็เลยไอ้เจ้าเม็ดเมลอดอะไรนั่นน่ะ มันอยากเป็นใหญ่ ทุย เหมือนมันอยากจะ จู่ๆก็ลุ่มหลงในอำนาจก็เลย สังเวยชีวิตตัวเองเพื่อไปอยู่กับเครื่องจักรอะไรแบบเนี้ย บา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  พอเราพิชิต Oceanhorn เสร็จก็ สรุปอะไรของกูเนี่ย